大家好สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง keedkian นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของการเขียนอักษรจีนนะคะ วันนี้เป็นคิวของตัว J ขีดสองนะคะ เพื่อนๆก็จะได้เห็นลำดับการขีดในหมวดของตัว J นะคะ สิบ คำนะคะ แล้วก็ช่อง keedkian ก็จะพยายามหาคำศัพท์ที่จะเอามาทำเป็นเทคนิค เอามาเขียนเป็นเทคนิคนะคะ สอดแทรกเข้าไปด้วยนะคะ ให้เพื่อนๆเป็นการต่อยอดแล้วก็เพิ่มคำศัพท์ ไม่ว่าจะต่อยอดเป็นประโยค หรือว่าต่อยอดเป็นวลี ต่อยอดเป็นคำศัพท์อีกคำหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ช่อง keedkian ก็จะพยายามแทรกเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างคลิปก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะดูคลิปจนจบนะคะ วันนี้นะคะ พวกเราก็จะมาเขียนคำศัพท์ต่อจากคลิปที่แล้ว ซึ่งวันนี้เราคิดว่าเป็นคำศัพท์ที่ยากขึ้นนะคะ เพราะว่าคลิปคลิปที่แล้วที่ออกไปเนี่ยคำศัพท์ยังไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคะซึ่งมีบางคำที่ช่อง keedkian นะคะรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากมากแล้วก็เลยไม่ได้เขียนให้เพื่อนๆดูนะคะ เช่นคำว่า G นะคะ G ที่แปลว่ากี่นะคะ แล้วก็คำว่าเจี้ยวนะคะ เจี้ยวที่แปลว่าเรียกหรือว่าร้องนะคะ หรือว่ามีชื่อว่าอะไรเงี้ยค่ะ จินเทียนอะไรเงี้ยค่ะ จินเทียนแปลว่าวันนี้นะคะ เพื่อนๆก็คงจะรู้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็น่าจะจำขีดได้แล้วนะคะ เพราะว่าช่อง keedkian ก็เขียนบ่อยนะคะ แล้วก็มีคำอีกคำหนึ่งคือคำว่าจิ๋ว จิ๋วที่แปลว่าเลขเก้านะคะ อันนี้ก็ไม่ได้เขียนให้ดูนะคะ เพราะว่าก็รู้สึกจะเขียนบ่อยมากๆแล้วนะคะ เพื่อนๆแบบบางคนอาจจะแค่บังเอิญมาเห็นก็น่าจะเห็นคำนี้แล้วอะไรเงี้ยนะคะ โอเคนะคะ ก่อนที่พวกเราจะเริ่มเขียนนะคะ ก็เช่นเคยนะคะ จะรบกวนทุกคนนะคะ กดไลค์ ชิงเตียนจ้าน กดแชร์นะคะ ชิงเฟินเสียง กดคอมเมนต์ ชิงผิงรุ่น แล้วก็กด subscribe นะคะ หายโย ชิงติ้งเย่นะคะ เป็นกำลังใจดีๆนะคะ ย้อนกลับมาให้ช่อง keedkian ในการทำคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ พวกเราก็จะเจอกันทุกวันจันทร์พุธ แล้วก็วันศุกร์นะคะ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ไปพบกันเลยค่ะ ช่องอ่าไปพบกับการเขียนเลยกันเลยค่ะทุกคนคะก็ตอนโปรยต้นคลิปนะคะ ไม่ได้ให้เพื่อนๆดูแบบรีวิวรีวิวนะคะ ว่า J ขีดสองเนี่ยจะมีคำศัพท์ชุดไหนบ้างตัวไหนบ้างนะคะ ก็ที่เตรียมมาก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ฝึกเขียนหลายรอบเหมือนกันนะคะ ใช้ทั้งปากกาใช้ทั้งดินสออะไรเงี้ยค่ะ แบบอยากจะรู้ว่าใช้แบบดินสออันไหนปากกาไหนมันเขียนแล้วโอ้ลายมือมันโอเคนะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ J ขีดสองนะคะ ตัวแรกนะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะ คำว่า จีฮู นะคะ คำนี้ ออกเสียงว่า จีฮู นะคะ แปลว่าเกือบ หรือว่าเกือบจะนะคะ ถ้าภาษาอังกฤษมันก็จะแปลว่า almost นะคะ คือจะคำศัพท์มันจะใช้คำว่า almost นะคะ เกือบจะ อะไรเงี้ย จีฮู นะคะ แต่ว่าเราไม่เคยแบบ ดูตัวอย่างประโยคคำนี้มาก่อนเลยนะคะ เหมือนคำว่า เหมือนคำว่าคำนี้ เหมือนคำนี้นะคะ เรารู้สึกแบบ คำว่าเกือบจะเนี่ยเหมือนมีคำอื่นหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ เขาเป็น adverb นะคะ เป็น adverb ถ้าเป็น ชนิดของคำนะคะ ตัวเนี้ย almost นะคะ จีฮู มาเริ่มเขียนกันเลยนะคะ แล้วออกเสียงแบบ เสียงหนึ่งธรรมดานะคะ G ตัวนี้ ตัวนี้คือผิงเพียนะคะ ประมาณนี้นะคะ จีฮู แปลว่าเกือบจะนะคะ ถ้าถ้าจะแบบเอาตัวอย่างง่ายๆนะคะ ก็ ขอแบบยกตัวอย่างเป็นประโยคให้เพื่อนๆดูนะคะ เป็นสีชมพูตรงนี้เนาะ คำว่า จีฮูอีเย่เหมยซุยนะคะ จีฮูอีเย่ เหมยซุยนะคะ คืนนี้เกือบจะไม่ได้นอนนะคะ ประมาณนี้นะคะ คืนคืนนี้เกือบจะไม่ได้นอน อีเย่ก็คือหนึ่งคืนนะเนาะ แต่ถ้าแปลเป็นภาษาไทยมันก็จะแบบแปลเป็นได้ว่า แปลได้ว่า เมื่อคืนก็ได้ เมื่อคืนนี้เกือบจะไม่ได้นอนแล้วอะไรเงี้ย เหมยซุยนะคะ เหมยซุยคือไม่ได้นอนนะ ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็ เป็นแทรกเป็นทริคแล้วกันนะคะ อย่างน้อยเราก็ได้คำศัพท์คำเพิ่มมาอีกคำว่าอีเย่นะคะ อีเย่แปลว่ากลางคืนเนาะ เหมยซุยนะคะ ซุยก็แปลว่านอนนะคะ โอเคค่ะ คำตัว J ขีดสองนะคะ ครั้ง คำที่สองนะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะ คำว่า จีหุยนะคะ ตัวนี้เพื่อนๆเห็นบ่อยเนาะ ช่างเขียนก็เคยพูดเนาะ เกยวอจีหุย เกยหนีจีหุยอะไรอย่างเงี้ย พูดแบบสั้นๆนะคะ ให้โอกาสคุณอะไรเงี้ย หรือว่าแบบร่างวอ อืม บางที บางทีคำว่าเกยนะคะ เกยที่แปลว่าให้เนี่ย มันก็สามารถเป็นคำเป็น คำบุพบทได้ด้วยนะคะ มันก็จะใช้ยากนิดนึง ระหว่างคำว่า หรือว่าจะใช้คำว่าร่างก็ได้เนาะ ร่างนี่หมายถึงให้กับฉันเนาะ ร่างวอจีหุยอิชะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค เรามาเขียนคำว่าจีหุยกันนะคะ เพื่อนๆหลายคนน่าจะเขียนได้แล้วเนาะ รู้สึกนะคะ จีหุย จี ตัวนี้มาจากคำว่าเฟยจีนะคะ เฟยจีที่แปลว่าเครื่องบินนะคะ เขาเขียน จี เหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆเขียนคำว่า อ่า ถ้าเพื่อนๆจำคำว่า จี ตัวนี้ได้นะคะ เพื่อนๆก็ไปต่อเป็นคำ ตัวต่อยอดเป็นคำศัพท์ เอ่อ เขาเรียกนะ เอ่อ เฟยจี ถูกไหมคะ หรือว่าจี้ฉางนะคะ จี้ฉางคำก็จีคำนี้เนาะ ตัวเดียวกันนะคะ ถ้าจำได้แล้วเนี่ย มัน มันต่อยอดเลยเนาะ เอ่อ แล้วก็ จีฉาง เฟยจี โซจี นะคะ คือเขา เขาจีตัวเดียวกัน ตัวนี้เลยนะคะ ได้กี่คำแล้วคะเมื่อกี้ จากจีหุยนะคะ ก็มาเป็นจีฉางนะคะ เฟยจี นะคะ แล้วก็ เอ่อ อะไรนะ โซจี นะคะ โซจี คือโทรศัพท์มือถือเนาะ ก็เดี๋ยวขึ้นซับสีชมพูให้ดูด้วยนะคะ ระหว่างที่พูดนะ เพื่อนๆก็จะได้ เอ่อ รู้สึกว่าการ เอ่อ การที่เรามาจำขีดตัวนี้ เราจำตัวนี้ได้เนี่ย เอ่อ ไม่ ไม่ เขาเรียกอะไรนะ เป็นสิ่งที่ดีแล้วกันนะคะ จีหุย แปลว่าโอกาสนะคะ เป็นการ เอ่อ เพิ่มเทคนิคในการจำศัพท์นะคะ ต่อยอดเป็นหนึ่ง เป็นสอง เป็นสาม เป็นสี่ ถูกไหมคะ จีหุย นะคะ เมื่อกี้เป็นอะไรนะ จีฉาง ใช่ไหม เขียนแค่พินอินแล้วกันนะคะ แล้วก็เฟยจี ใช่ไหมคะ แล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือคำว่า เอ่อ อะไรนะ ลืมแล้วเมื่อกี้ โซจี นะคะ โซจี ก็คือมือถือเนาะ โอเค เนี่ยค่ะ เขียนแค่เป็นอินเนาะ เพราะว่าตัวอักษรภาษาจีนก็คือขึ้นเป็นสีชมพูให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะ คำที่สามนะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะ คำนี้ออกเสียงว่าจีนะคะ จีตัวนี้แปลว่าอย่างยิ่งนะคะ อย่างยิ่ง หรือว่ามัน มันสามารถแปลได้อย่างอื่นอีกด้วยนะ คำว่าขั้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าแบบ เอ่อ ขั้วโลกเหนือโลกใต้อย่างงี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เราไม่เคยเห็นการใช้คำศัพท์เหมือนกันนะคะ คำนี้ แต่ว่าเราเคยเห็นคำว่าไท่จีล่ะ ไท่จีเหรอนะคะ ไท่จีเหรอ แปลว่าสุดยอดเลย สุดยอดแบบเป็นอะไรที่แบบว่ามันมากกว่าคำว่าไท่ปั้งเหรอ หรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ เรา เราเคยเห็นคำว่าจีตัวเนี้ยที่เขาใช้คำว่าไท่จีหรือแทนไท่ปั้งเลยได้ด้วยนะคะ มาเขียนกันนะคะ คำว่าจีตัวนี้นะคะ แปลว่าอย่างยิ่งนะคะ เดี๋ยวขอมีตัวนี้เข้ามารบกวนนิดนึงนะ จี มันเหมือนไม่ตรงกลางเท่าไหร่นะทุกคน มันก็จะมีส่วนประกอบตัวนี้เหมือนกันนะคะ เหมือนกันกับคำว่าจีหุยนะ ตัวเนี้ย คือมู่จื้อผางใช่ไหมคะ มู่จื้อผาง ตัวนี้คือจีนะคะ จีแปลว่าอย่างยิ่ง ไทจีเหรอนะคะ ก็ถ้าไทจีเหรอเนี่ยมันก็เขียนไม่ยากเนาะ ใช่ไหมคะ ก็เอาจีมาเติม ไทจีเหลอประมาณนี้นะคะ เนาะ ได้ ได้เพิ่มแล้วเนาะ ก็ไปต่อกันเลยนะคะ ตัวที่สี่นะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะ คำว่าจี้เต๋อ ตัวนี้เพื่อนๆก็แบบคนที่เรียนภาษาจีนมาแล้วก็ไม่ยากแล้วเนาะ แต่คนที่เพิ่งเข้ามากดติดตามช่องขีดเขียนนะคะ เราเอามาดูลำดับขีดกันนะคะ ปีซุ่นนะคะ จี้เต๋อนะคะ แปลว่าจำ ถูกไหมคะ จำได้ จี้เต๋อนะคะ ประมาณนี้นะคะ เอ่อ เหมือนหมึกมันจะหมดแล้วเนาะ ตัวนี้ จี้เต๋อ ออกเสียงเป็นชิงเซิงนะคะ เต๋อเต๋อนะคะ จะไม่มีวรรณยุกต์กำกับนะคะ จี้เต๋อนะคะ อาจจะพูดสั้นๆ你还记得我吗นะคะ你还记得เอ่อ那那件事吗อะไรอย่างเงี้ย你还记得那件事吗ก็คุณยังจำเรื่องนั้นได้ไหมอะไรเงี้ย อาจจะเคยคุยกันเมื่ออดีตอะไรเงี้ยนะคะ ก็คำว่าจี้เต๋อนี่จำได้ก็ ถ้าเวลาเราตอบใช่ไหม เราก็ เอ่อ ตอบว่าถ้าเราตอบตามจำได้ก็ เราแค่ตอบว่า เอ่อ ชื่อก็ได้นะ ตุ้ย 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 ก็ได้นะคะ หรือว่าจะตอบไปว่าจี้เต๋อจำได้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าจำไม่ได้ล่ะ ปูจี้เต๋อหรือเปล่า เนาะ ไม่แน่ใจนะคะ น่าจะเหมยเนาะ เหมยจี้เต๋อ เพราะว่ามันเป็นคำ มันเป็นคำว่าอดีตอะ เราก็ไม่แน่ใจ ถ้าเป็นอดีตมันน่าจะใช้เหมยนะ เราจำไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าฉันจะตอบ จะตอบเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าฉันลืมไปแล้วก็ได้ ฉันลืมอะไรเงี้ย我忘记了你说你说什么呢อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉัน ฉันลืมไปแล้ว เธอพูดอะไรอะ เธอพูดเรื่องอะไรอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะสามารถแบบ อ่า ฝึกเอาไปพูดเป็นประโยคง่ายๆแบบนี้ได้นะคะ คำต่อมานะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะ ตัวนี้คือคำว่าจี้เจ๋อนะคะจี้เจ๋อแปลว่าฤดูกาลนะคะ ก็เพื่อนๆเห็นขีดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่ามันเขียนยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าเราจะบอกว่ามันเขียนง่ายมากนะตัวนี้นะคะ โทษทีนะคะ เขียนแบบชิดกับข้างบนไปหน่อย ลากเส้นสู้ลงมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เพียหน้านะคะ แล้วก็มีตัวจื่อข้างล่างเลยเนาะ ตัวจื่อแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็เจ๋อนะคะ ที่แปลว่าฤดูกาลนะคะ ตัวนี้จี้เจ๋อเขียนไม่ยากใช่ไหมคะ ตอนเห็นขีดเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันยากเนาะ อ่า ตัวไปฉีดนะ มันจะต้องเป็นตัวนี้ เจเจ๋อนะคะ จี้เจ๋อนะคะ จี้เจ๋อ ประมาณนี้นะคะ ก็แทรกเทคนิคให้เพื่อนๆสำหรับคนที่เริ่มเรียนภาษาจีนด้วยตัวเองนิดนึงนะคะ ตัวจี้ตัวนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเห็นส่วนประกอบตัวนี้เต็มตัวแบบนี้เลยนะ แล้วมันจะมีตัวอะไรที่มันอยู่ข้างล่าง ข้างล่างอะค่ะ เราต้องเขียนจากข้างบนมาก่อนเนาะ อันนี้คือหลักเกณฑ์ของการเขียนนะคะ จากบนลงล่างนะ ไม่ใช่เรื่องของขีดนะ ขีดเนี่ยมันควรจะเขียนลำดับขีดไหนก่อนอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องมาเพื่อนๆก็ต้องมานั่งจำอีกทีหนึ่งนะคะ เหมือนมันจำสามสเต็ปอะค่ะว่าเห็นตัวนี้แล้วขีดเราควรจะขีดไหนก่อนนะคะ อ่า ผิดเอาใหม่ เห็นตัวนี้เราควรจะเขียนตามหลักเกณฑ์อะไรนะคะ เช่น จากบนลงล่าง จากซ้ายมาขวา จากตรงกลางออกมาข้างนอกนะคะ หรือว่าจากข้างนอกเข้าข้างใน อะไรเงี้ยนะคะ เรามาคิดก่อนว่าเราเขียนหลัก เราจะใช้หลักเกณฑ์อะไรในการเขียน เมื่อเรารู้แล้วนะคะ ว่าเราใช้หลักเกณฑ์ในการเขียนจากข้างบนลงมาข้างล่างนะคะ เราก็มานึกว่าไอ้ตัวข้างบนนะคะ มันมีส่วนประกอบที่ชื่อเรียกเส้นขีดว่าอะไรบ้างแล้วมันขีดอะไรก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นอธิบายเพิ่มเติมสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเขียนนะคะ ก็เราจะมาดูนะคะ ขยายให้เพื่อนๆนิดนึงเนาะ คลิปนี้อาจจะใช้เวลาหน่อยนะคะ เช่นเรารู้แล้วว่าหลักเกณฑ์คือเขียนข้างบนนะ เราก็ต้องมานั่งดูว่าอ๋อโอเค เราต้องเขียนขีดแรกก็คือขีดผิงเพีย ถ้าเราเห็นผิงเพียตัวเนี้ย เราจะใช้ เราจะเขียนเขาเป็นตัวแรกเสมอนะคะ เพราะว่าส่วนประกอบตัวเนี้ย เอ่อ ชื่อเส้นขีดตัวเนี้ย เขาจะเขียนไว้เลยว่า เขาจะเขียนกำกับไว้เลยว่า เอ่อ เป็นตัวเริ่มต้นการเขียนตัวอักษรจีนเสมอนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วต่อมานะคะ เราควรขีดอะไร ขีดเส้นเหิงนะคะ แล้วตามด้วยเส้นสู้ตัดลงมานะคะ เส้นเพีย เส้นหน้า แล้วก็จะจบตัวแรกนะคะ ก็คือตัวข้างบน ส่วนประกอบด้านบนนะคะ ทีนี้พอมาเป็นส่วนประกอบข้างล่างนะ อันนี้ขอขีดขั้นอย่างนี้นะคะ เราก็จะมาเขียนตัวจืซึ่งเรารู้ เราก็ต้องรู้ลำดับขีดเหมือนกันนะคะ เหิงตัด ประมาณนี้นะคะ เหมือนถ้าแบบบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเออมันสามารถเป็นคำศัพท์สองคำเลยเนาะ ตัวจืหายจืถูกไหมคะ หายจือะไรเงี้ย จืตัวนี้ก็หายจืมาจากลูกๆเนาะ หายจืนะคะ ถ้าเพื่อนๆจำได้เนาะ มันก็จะเขียนประมาณนี้ถูกปะคำว่าหายจื มันก็จะมีตัวจืแบบย่อๆอย่างนี้อีกทีหนึ่งถูกปะอ่ะประมาณนี้นะคะ หายจือย่างเงี้ยมันต่อยอดแบบนี้ได้นะคะ โอเคคำที่เจ็ดนะคะคำว่าเจียนตานโอ้คำนี้นะคะ เจียนตานแปลว่าเรียบง่ายถูกไหมคะง่ายเขียนบ่อยมากๆนะคะมาเริ่มเขียนกันเลยเนาะเรารู้สึกว่าคำนี้เพื่อนๆน่าจะเขียนได้แล้วอะก็แต่สำหรับคนที่เพิ่งกดติดตามนะคะก็ต้องเขียนลำดับที่อยู่บนหัวเขาก่อนเนาะตัวนี้สองอันนี้คือจูจื้อโถนะคะ ทีนี้ตัวข้างล่างลงมานะคะมีความซับซ้อนนิดนึงเขียนจากข้างนอกเข้าข้างในนะคะ หลักเกณฑ์เขาเนาะส่วนลำดับขีดก็เพื่อนๆมาดูช่องขีดเขียนขีดให้ดูอีกทีแล้วกันนะคะปีซุ่นนะคะ อันนี้ก็ต้องขีดข้างบนก่อนนะคะแล้วก็มีขีดตัวนี้ ขีดเส้นหึงแล้วก็ขีดเส้นสู้ตัดลงมายาว ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือคำว่าเจียนตาลแปลว่าง่ายหรือว่าเรียบง่ายนะคะคำต่อมานะคะคำที่แปดนะคะคำนี้คือคำว่าเจี้ยนคังนะคะเจี้ยนคังคือคำว่าแปลว่าร่างกายแข็งแรงนะคะจู้หนี่เจี้ยนคังอะไรเงี้ยนะคะเป็นเอาไปใช้เป็นคำอวยพรก็ได้เนาะอ่าตัวนี้ขีดยากจริงๆนะคะมาเริ่มกันนะคะคำว่าเจี้ยนเนี่ยใช้หลักเกณฑ์เขียนจากซ้ายมาก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะแล้วก็ลากยาวมานิดนึงนะคะ เขียนตัวนี้ให้เสร็จให้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วก็เส้นเหิงสองเส้นแล้วก็เส้นสู้ตัดลงมานะคะตัวนี้ตัวเจี้ยนนะคะแล้วก็มาเขียนคังกันนะคะตัวคังก็เขียนยากเหมือนกันนะคะอันนี้เราต้องเขียนอ่าเขาเรียกนะอ่าเขียนส่วนประกอบตัวนี้ก่อนนะคะครอบเขาไว้ด้านหน้าตัวนี้นะคะ เจียนคังนะคะ แปลว่าร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็คำที่เก้านะคะ คำที่เก้าวันนี้นะคะ เป็นคำง่ายๆนะคะ วันนี้ขึ้นมาแล้วเนาะ คำว่าเจี้ยนเมี่ยนนะคะ เจี้ยนเมี่ยนแปลว่า เจี้ยนเมี่ยนแปลว่าเห็นหน้าหรือว่าเจอหน้านะคะ หรือว่าพบเจออะไรแบบนี้นะคะ我们来见面今天我们来见面อย่างเงี้ย พวกเรามาเจอกันนะคะ โอเค มาดูกันนะคะ ก็เขียนไม่ยากแล้วเนาะคำนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เจี้ยนเมี่ยน อ่ะ ตุ้ยไปฉีมันต้อง มันต้องตัว ไอ ก่อนเนาะ ชอบเขียนสลับกันทุกคน ประมาณนี้นะคะ เจี้ยนเมี่ยนนะ แปลว่าพบเจอ เจอหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คำสุดท้ายนะคะ ตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ คำนี้ คำว่าเจียงนะคะ เจียงตัวนี้แปลว่าเล่านะคะ เล่าหรือพูดหรือว่าบอกอะไรเงี้ยนะคะ มันสามารถใช้แทนกันกับคำว่าชัวร์ได้หรือเปล่านะ น่าจะได้นะ เจียงนี้น่าจะเป็น ถ้า ถ้าเราจำ ไม่พลาดนะ ไม่ใช่จำไม่ผิด จำไม่พลาดนะ คำว่าเจียงเนี่ยน่าจะใช้ในภาษาเขียนนะคะ แต่ถ้าชัวร์นะคะ อ่า วอเกินหนีชัวร์ อย่างตัวนี้น่าจะใช้ในภาษาเขียนนะคะ ภาษาเขียนเนาะ เป็นคำอย่าเป็นทางการหน่อยอะไรเงี้ย คำสุภาพเนาะ ถ้าภาษาบ้านเรานะคะ เขียนไม่ยากนะคะ ตัวนี้ เห็นไหมคะ หลักเกณฑ์คือเขียนจากซ้ายมาก่อนนะ ซ้ายมาขวานะคะ เจียงนะคะ เสียงสามนะ โอเค แล้วก็ อ่า คลิป J ขีดสองนะคะ แล้วก็คัดให้เพื่อนๆดูครบ สิบ คำแล้วนะคะ แล้วก็ สิบ คำบวกๆด้วยนะคะ เพราะว่ามี อ่า Tip of the day นะคะ มีตัวอย่างประโยคนะคะ ขึ้นมาให้ดูนะคะ แล้วก็มีเขียนให้ดูด้วยอธิบายเสริมอย่างอื่นสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามากดติดตามด้วยนะคะ อ่า เราจะมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ เอ่อ มันมีอยู่คลิปหนึ่งที่ช่องขีดเขียน อ่า ไม่ใช่ มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ช่องขีดเขียนพูดค้างไว้เมื่อสักครู่นะคะ คำว่าเกยกับคำว่าร่างนะคะ คำว่าเกยกับคำว่าร่างนะคะ คำว่าเกยเนี่ย ที่มันเป็นกรณีคำบุพบทกับคำกริยาเนี่ย เอ่อ เราจะมีตัวอย่างประโยคให้ดูนะ เราจะครั้งหน้านะคะ จะยังไม่ใช่ J ขีดสามนะคะ แต่ว่าเราจะเอาคำว่าเกยตัวเนี้ยมาแทรก แล้วก็มาอธิบายเพื่อนๆดูว่า อ่า เวลาใช้เกยที่เป็นคำบุพบทเนี่ย คำเชื่อมเนี่ย มันจะเขียนเป็นรูปประโยคอะไรได้บ้างนะคะ เป็นเรื่องของ อ่า ไวยากรณ์นะคะ หรือว่าเป็นเรื่องของแบบ ข้อสังเกตอะไรอย่างนี้แล้วกันนะคะ เป็นจุดสังเกตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เพื่อนๆได้เพิ่มทักษะความจำในเรื่องอื่นบ้างนะคะ โอเค วันนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์เยอะๆเลยนะคะ กับคลิป J ขีดสอง ครั้งหน้าเรามาเจอ เรื่องของการเอาคำว่าเกยมาใช้เป็นบุพบทนะคะ วันนี้ ก็อ่าก็ขอลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ今天我要先走了拜拜。